ตอนที่สมัยบวชเป็นพระตอนถวายสมเด็จย่านะครับ แล้วก็ไปเจอดวงวิญญาณมานั่งคุยด้วยตอนครั้งหนึ่งเคยเล่าให้ฟัง นะครับ แต่ตัวนี้มันคงมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ สาบานได้ว่าเกิดกับผมมาโดยแท้จริง แล้วก็เจอมาด้วยตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมเริ่มเล่าเลยนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ผมได้มีโอกาสได้ไปประชุม ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี นะครับซึ่งโรงแรมเนี่ยติดกับแม่น้ำแควใหญ่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นโรงแรมใหญ่ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก ผมจะต้องไปประชุมที่นั่นนะ3 วัน แล้วก็ต้องนอนค้าง2 คืน คือเวลาเราไปเนี่ย เราไปหลาย ๆ จังหวัดที่ไปรวมกันนะครับ ทางพนักงานโรงแรมเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะ ให้เรานอนจับคู่กับจังหวัดอื่น ซึ่งผมก็โอเคครับไม่มีปัญหาว่าจังหวัดไหนมาก็ได้ แต่ว่าผมไปถึงก่อนผมขอเข้าพักก่อนนะ ผมก็คืนแรกก็เข้าไปนอนพักฮะ แล้วก็ ก็รอฮะรอคู่นอนที่จะมานอนกับผมนะครับ ก็รออยู่ประมาณสัก4-5 ทุ่มได้ครับ ก็ เสียงเคาะประตูฮะเคาะประตูป๊อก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 ผมก็อ่ะ สงสัยพนักงานเขาจัดคนมานอนคู่กับผมแล้ว
อืม
ผมก็เปิดประตูฮะพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเนี่ย ลมข้างนอกมันพัดเย็นเยือกเข้ามาโดนที่ตัวผม แล้วก็เหมือนกับลมมันผ่านผมเข้ามาฮะผมก็มองดูเอ๊ะ หรือว่ามันเป็นที่ลมแล้วก็ มีเสียงคนมาเคาะ หรือว่าเขามาเคาะแล้วเราไม่เปิดหรือเปิดช้า
อืม
เขาเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์หรือเปล่า ผมก็เดินเดินวนไปที่เคาน์เตอร์ฮะไปถามน้องมีใครมาหรือยังเขาบอกยังเลยค่ะ ยังไม่มีห้องพี่ยังไม่มีมาเลย เดี๋ยวที่มียังไงเดี๋ยวหนูจะโทรไปบอกที่ห้อง ผมก็เดินกลับมาฮะเดินกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็กลับเข้ามาในห้องเสร็จปุ๊บผมก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็นอนก็คือไม่ได้คิดอะไรฮะ
อืม
ก็ทำท่าจะนอนพอเสร็จปุ๊บทำท่าจะนอนปุ๊บเนี่ย เหมือนผมกำลังแบบจะหลีตาจะหลับนะฮะ แต่ผมก็เปิดไฟหรี่ๆคือผมชอบเปิดไฟในห้องน้ำไว้ฮะเวลาพอดึกดึกดื่นเกิดผมปวดฉี่ปวดอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมก็สามารถที่จะมองเห็นแสงลางๆได้ แต่สายตาผมเนี่ย
อืม
ผมกลับไปมองเห็นเตียงเนี่ย มันยุบลง
อืม
ปุ๊บ ผมก็สะบัดผมพอสะบัดหน้าก็เอ้ย กูยังไม่หลับนี่หว่า แต่มันคืออะไรแล้วผมก็ลุกนั่งดูแล้วผมก็เปิดไฟที่หัวเตียง
อืม
เปิดไฟสว่างก็ไม่เห็นมีอะไรนะฮะสักพักมือพอผมจะคำคำกับคำกับเคลิ้มจะหลับนะฮะ
ครับ
ก็เสียงเคาะประตูห้องเบาๆฮะป๊อกป๊อกป๊อก ผมก็ สงสัยจะมาแล้วแหละ ก็ลุกขึ้นกำลังจะไปบิดประตูนะฮะบิดลูกบิดประตูทีนี้ผมเอะใจได้ว่าเอ๊ะ
อือฮึ
ก็พนักงานโรงแรมเขาบอกเขาจะโทรเข้ามาก่อน แล้วทำไมมีคนมาเคาะประตูผมก็ยังไม่เปิดผมก็คือรอดูว่าถ้าเกิดว่าเขามาจริงๆหรือว่าเขามาเขาไม่ได้บอกอะไรเงี้ยเขาอาจจะเดินมาเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเขาผมก็รออีก
อือฮึ
ผมก็เลยจะหันหลังกลับมา ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็หันหลังกลับมาเสียงเคาะประตูอีกป๊อกป๊อกป๊อก ผมก็เปิดประตูฮะเปิดประตูเลย เพราะว่าจริงๆแล้วประตูโรงแรมตามหลักแล้วมันจะต้องมีรูส่องใช่ไหมฮะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีรูส่องผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็เลยเปิดประตูออกไป ทีเนี้ยฮะลมพัดเย็นเยือกแล้วหนาวก็เลยแบบผมก็คิดว่า ข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในห้องแอร์อีก ผมก็เลยบอกอ่ะไม่ไหวแล้วเว้ยเดี๋ยวจะเจอสัมผัสแบบนี้ก็เลยแบบ ปิดประตูแล้วก็คือนอนเลยดีกว่าใครจะเคาะอะไรกูไม่สนใจแล้ว พอกำลังจะนอนเนี่ยครับพอกำลังจะนอนเนี่ยกำลังจะหลับเนี่ย เคลิ้มเคลิมฝันเหมือนมีผู้หญิงมายืนที่ปลายเท้าอะครับ
อืม
เหมือนผู้หญิงมายืนปลายเท้าแล้วผมยาวแล้วแบบ หน้าแบบลางๆครับดูไม่ชัดเจนแต่ว่ามันเหมือนกับว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับผมก็เลยลุกขึ้นมานั่งดูแล้วแบบ เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะแล้วมันอะไรแล้วใครเข้ามาในห้องหรือเปล่า
ครับ
คือผมก็ยังรู้อยู่ว่าคือรู้ว่าคืออะไรอ่ะแต่เพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะ บังคับจิตใจให้เราแบบไม่กลัวฮะคือเราอยู่คนเดียว ในที่สุดก็คืนนั้นก็เลยแบบว่าอยู่ทั้งคืนนะผมก็คือไม่กล้าหลับนะครับไม่กล้าหลับก็เลยแบบนอนแบบ ยังคิดอยู่เสมอว่ามันคืออะไร คือว่าพรุ่งนี้เช้ายังไงต้องถามให้รู้เรื่องทีนี้พอตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ตื่นสายฮะก็ไปกินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บก็เข้าห้องประชุมเลย จนในที่สุดผมก็ เลยลืมถาม ก็ถึงเวลาก็กลับห้องตอนเย็นต่อ ก็อาการเดิมครับ เสียงมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อก ตอนนี้2 ทุ่มนะฮะป๊อกป๊อกป๊อกบอกผมไม่ไหวละ ผมก็เลยเปิดประตูออกมาเอาไงก็เอา ผมก็พูดอย่างนี้เอาไงก็เอาแต่ทีเนี้ยคือ มันแบบมันมีลมมาอีกฮะผมก็เลยตัดสินใจคือ ไม่เอาละ ออกไปหาพวกที่กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ที่ห้องอาหาร พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือโรงแรมเนี่ยก็จะมีรถบริการรถรางวิ่งไปวิ่งวิ่งมาฮะ ผมก็เลยให้รถรางเนี่ยมารับผมไป ตอนที่รถรางรับผมไปผมก็กินเต็มที่นะฮะคือเอาให้เมาแหละว่างั้นเถอะก็เลยเสร็จปุ๊บพอขากลับผมให้รถรางมาส่งผมก็ถาม น้อง พี่ถามจริงอะ ห้องที่พี่นอนเนี่ยมีอะไรเปล่า เขาบอกห้องไหนผมถามบอกก็ถามผมว่าห้องไหนผมบอกห้องหมายเลข26เนี่ยหมายเลข 26เนี่ย
อืม
เขาก็บอกไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรครับ ผมก็โอเคไม่มีอะไรนะอย่าโกหกพี่นะครับพี่ไม่มีอะไรพี่ผมก็อยู่นี่มานานแล้วไม่มีอะไร ผมก็กลับเข้าห้องนอนนะฮะ กลับเข้าห้องนอนทีนี้ มันไม่ได้เคาะข้างหน้าครับทีนี้มาเคาะข้างหลัง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นกระจกมันเป็นประตูกระจกที่มันสามารถมองเห็นสระน้ำที่ข้างหลังห้องได้ที่เป็นโรงแรมแบบเป็นแบบวงกลมนะฮะ ที่มีสระน้ำอยู่ตรงกลาง ทีนี้เสียงดังเคาะดังกึกกึกกึกตรงกระจก ผมก็เลยเปิดผ้าม่านดูก็แบบคือใจเนี่ยเอาละวะกูเจอหน้ามึงแน่ถ้าเกิดกูเปิดกระจกไป
อือฮึ
แต่ผมบอกว่าผมลูบกระจกปุ๊บมันก็เหมือนแบบว่าไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ที่ไม่เห็นผมยิ่งกลัวฮะแต่ถ้าเห็นผมจะไม่กลัวเลย ทีนี้ก็เลยนึกว่านึกในใจคือ มันต้องมีอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งจนผมก็เลยบอกว่า ขอพนักงานโรงแรมบอกว่าคืนนี้ขอย้ายห้องนอน พนักงานโรงแรมบอกว่า ไม่มีห้องให้ย้ายแล้วเพราะว่าห้องมันเต็มหมด
อืม
ถ้าเกิดให้ผมย้ายผมขอยกเลิกห้องนี้ละกัน
อืม
เพราะว่าผมนอนไม่ได้ จนในที่สุดเนี่ย ผมก็เลยต้องไปขอนอนอยู่กับจังหวัดอื่นที่ขอเอาเตียงเสริม พอตื่นเช้ามาถึงได้เฉลยครับจนพนักงานขับรถรางคนนั้นแหละมาเล่าให้ผมฟังว่า ไม่ใช่เจอแค่พี่คนเดียวหรอกหลายคนก็เจอ
อืม
หลายคนก็เจอจนผมก็บอกว่าอ้าว แล้วทำไมเมื่อคืนไม่บอกกูตรงๆ บอกผมไม่กล้าบอกผมว่าผมกลัวพี่กลัว
อืม
ที่ไม่บอกเนี่ยยิ่งกลัวเลยว่างี้ก็เลยแบบ ขอเลยบอกว่าทีนี้ก็คือถ้าจะไปไหนมาไหนเนี่ยนอนโรงแรมหรือไปที่ไหนที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมพยายามที่จะบอกเลยว่า ต้องไหว้พระกราบหมอนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้แบบ สถานที่แห่งนั้นนะคือให้คุ้มครองเราดีกว่า แล้วในที่สุดตื่นเช้ามาผมก็มาหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่
อืม
สะพานแม่น้ำแควนะฮะซื้อ26ซื้อได้อยู่2ใบฮะจนมาถึง มีอยู่งวดหนึ่งที่ผมซื้อมาแล้วก็
มันเป็นห้องเหรอห้องที่ 26อ่ะ26อ่ะ
ผมโดนนะฮะ ครับห้องหมายเลข26ครับแล้วผมก็ถูกลอตเตอรี่2ใบ
อืม
เลขท้าย2ตัวฮะ
อือฮึ
ก็จากนั้นเป็นต้นมาผมก็เลยเปลี่ยนจากการกลัวเนี่ย ก็เลยมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ก็ไม่ได้กลับไปทำที่เดิมนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราก็อธิษฐานจิตเอา ว่าดวงจิตวิญญาณที่ติดตามที่ไปหาเราอยู่ในโรงแรมแห่งนั้นแห่งนั้นแห่งนั้น ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลออกไป
อืม
ก็ทำให้เขาไปฮะ ทีนี้ก็ ไปสืบดูนะครับเพราะว่า ก็รู้จักคนกาญจนบุรีหลายคนก็ไปสืบดูเขาบอกว่าไอ้โรงแรมเนี่ยคนก็โดนเนื้อหลายคน แต่เป็นโรงแรมใหญ่โรงแรมใหญ่มากและโรงแรมเก่าด้วยแล้วก็เขาบอกว่าติดแม่น้ำแควก็บอกชัดเจนเลย มีโรงแรมที่แบบแต่ผมไม่สามารถบอกชื่อได้ฮะ
อืม ครับ
ครับผมก็มีเรื่องประสบการณ์ส่วนหนึ่งมาเล่ามาฝากให้ฟังครับผม
ครับผม
อ่า